มาสิมา มาไปด้วยกัน
ช่วงก๊วนชวนหิว สนับสนุนโดย ชาตรามือ ชาดีๆสำหรับคุณ บริษัทลิสซิ่งกสิกรไทยจำกัด ผู้ให้บริการสินเชื่อเช่าซื้อ และลิสซิ่งรถยนต์ชั้นนำของไทย ภัตตาคารเล่งหงสุขุมวิท 62 ต้นตำรับอาหารแต้จิ๋วที่เปิดมากว่า 50 ปี ช่วงก๊วนชวนหิวครับแหมท่านผู้ชมครับช่วงนี้นี่เป็นช่วงที่ท่านผู้ชมเนี่ยรอติดตามกันมากเลยนะครับ วันนี้ครับเฮียซงเล่งหงครับส่งน้องมะเหมี่ยวก๊วนชวนเที่ยวครับไปรู้จักกับร้านอาหารร้านนี้ครับเป็นร้านที่อยู่ที่เอกมัยซอย2นะครับเปิดมากว่า 25 ปี เป็นร้านอาหารไทยจีนที่สำคัญครับขอบอกว่าร้านนี้เขา create เมนูได้สุดยอดมาก ผมรับรองเลยว่าถ้าหากว่าท่านผู้ชมชมวันนี้แล้ว ต้องตามไปชิมแน่นอนกับร้านพิมพ์นะครับ ผมว่าน้องมะเหมี่ยวก๊วนชวนเที่ยวเขารออยู่ที่ร้านละ รับรองว่ารอจัดเต็มให้พวกเราได้ชมกันครับ
ว้าว คุณผู้ชมคะก๊วนชวนหิววันนี้ค่ะมะเหมี่ยวนั่งอยู่ที่ร้านพริมเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ ซึ่งเข้ามาในร้านนะคะ บรรยากาศร้านเขาเนี่ยร่มรื่นมากๆ และต้องขอบอกว่าความโดดเด่นของร้านเขาเนี่ยนะคะ บรรยากาศจะแบบรายล้อมไปด้วยนาฬิกา ซึ่งเป็นนาฬิกาจากยุโรปเป็นของสะสมของคุณพ่อเจ้าของร้านนั่นเองค่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามารู้จักกับเมนูชวนหิวของเราวันนี้ดีกว่าค่ะ กับเมนูแรก ชื่อเพราะมากๆ ชื่อว่ากุ้งคะนึงหา กุ้งตัวอวบๆ
เร็วสิเร็ว
น้ำราดเขาเนี่ยคือแบบเมื่อเขาผัดเข้ากันแล้วเนี่ยนะคุณผู้ชมมันเหมือนกับว่า มันมีความเข้มข้น มันเหมือนรสชาติเข้มข้น แต่ไม่ใช่รสจัด ถ้ากินกับข้าวสวยร้อนๆอะไรเงี้ยต้องคะนึงหาจริงๆค่ะเพราะว่ามันกลมกล่อมแล้วก็เข้มข้นกันเข้ากันมากๆเลย เสร็จเมนูแรกไปแล้วน้ำย่อยมาแล้วล่ะค่ะ ตอนนี้มาเต็มแล้ว เรามาจัดชุดใหญ่กันเลยดีกว่ากับเมนูที่2ค่ะกับเมนูหมูชมสวน จุดเด่นมันคือนี่น้ำจิ้มเขาจะเป็นน้ำปลาหวานนะคะ ซึ่งเขาทำเอง
มาไปด้วยกัน เที่ยวกินกันให้สำราญใจเราก็ชื่นบาน บรรยากาศสวย
หมูชมสวนอร่อยมากเลย คือหมูหมักเขาก็จะมีรสชาติที่แบบ คือมันกลมกล่อมมากๆเลยนะคะ ละมุนลิ้นมากๆ แล้วก็ที่สำคัญน้ำจิ้มเขาเนี่ยนะคะ ก็จะแบบแอบหวานนิดๆเนอะแล้วก็เราก็ใส่รสเผ็ดไปด้วย แล้วมันก็หอมกระเทียมมากๆเลย พอเรามากินกับหมี่ปุ๊บมันก็จะดูตัดกันมากๆ แล้วผักอีก มันเป็นอะไรที่แบบว่าเหมือนเข้าไปอยู่ในสวนและสวนสวยงามมากๆเลยคุณผู้ชม มันเป็นเมนูง่ายๆ ที่อร่อยแล้วก็รับรองว่านอกจากอร่อยแล้วสุขภาพดีอีกด้วย มีผักมีครบเลยทุกหมู่เลย เรามาชิมเมนูที่ 3 เลยดีกว่า รอเราอยู่ข้างหน้านี่แล้วนะคะ กับปลากระพง 8 รส เราเคยได้ยินแค่แบบ 3 รสอะไรอย่างนี้ คือแบบนี่ 8 รสเลยแสดงว่าจัดมาเต็มมากๆ
มาสิมา มาไปด้วยกัน
มันเคี้ยวมันมากๆคุณผู้ชม คือเนื้อปลาเขาพอดีคำและทานง่าย คือไม่มีก้างไม่มีอะไรไม่ต้องห่วงเลยค่ะ สบายมาก แล้วรสชาติก็จะเป็นแบบเค็มๆหวานๆ รสชาติแบบคุณหนูๆน้องๆเนี่ยทานได้สบายมากเลย ที่เราทานกับแห้วมีสมหวังอ่ะเรียกสมหวังแล้วกัน มันแบบหวานแล้วก็ตัดกับเค็มหน่อยๆ แล้วมันเข้ากันอ่ะ แล้วเคี้ยวมันมาก เพลินจริงๆค่ะคุณผู้ชม ค่ะคุณผู้ชมเมื่อกี้เราแบบว่าจัดเต็มกับของคาวไปแล้ว ตอนนี้เรามาปิดท้ายกันด้วยของหวานล้างปากกันดีกว่าค่ะ กับเมนูกล้วยอบ ซึ่งเป็นเมนูที่พิเศษมากๆเลยนะคะ ที่นี่เขาพิถีพิถันแล้วก็ใส่ใจสร้างสรรค์เมนูอาหารไม่ว่าจะเป็นของคาวหรือของหวานขึ้นมาอย่างใส่ใจอ่ะโอ้คุณผู้ชมนี่คือกล้วยอบก็เป็นกล้วยหอมแล้วก็จะไปอบกับน้ำส้มคั้น ไม่เคยกินเลยอ่ะ แต่เขาบอกว่าจุดขายเลยนะคะที่นี่ทานกับเป็นวิปครีม แล้วก็เป็นไอศครีมนะคะ เป็นรส ลำลูกเกดนั่นเอง
มาสิมา
เป็นเมนูที่ใส่ใจมากๆพิถีพิถันมาก แล้วก็อร่อย กินไปด้วยเนี่ย จะมีกลิ่นของเหล้าลำไปด้วย แล้วก็ได้ลิ้มรสรสชาติหวานๆของกล้วยหอม ที่เป็นกล้วยอบแน่นๆ เต็มๆ คุณผู้ชมคะชมแล้วเนี่ยอย่าลืมตามมาชิมกันให้ได้นะคะ กับร้านพริมค่ะ ซึ่งหาไม่ยากเลย อยู่ที่เอกมัยซอย 2 นั่นเอง เข้ามาประมาณ 200 เมตร ร้านก็จะร่มรื่นบรรยากาศแบบสบายๆ เป็นกันเองมากๆ กับเมนูทุกเมนูที่ใส่ใจจริงๆค่ะ แล้ววันนี้เนี่ยนะคะมะเหมี่ยวต้องขอตัวไปสนุกสนานกับกล้วยอบ และก็ไอติมที่อยู่ข้างหน้านี้ก่อนนะคะคุณผู้ชมคะ <laughs> มาแล้วอย่าลืมสั่งให้ได้นะ เมนูนี้recommend ค่ะ
บรรยากาศสวย ของกินอร่อย
เป็นยังไงบ้างครับกับการท่องเที่ยวของก๊วนชวนเที่ยวของเราในวันนี้นะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ชมเนี่ยชมแล้วจะตามพวกเราไปเที่ยวไปชิมในที่ที่เราแนะนำด้วยนะครับวันนี้ก่อนลาจากไปครับต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรชาดอกคำฝอยตราบ้านสมุนไพรหากว่าใครรักสุขภาพนะครับไปหาซื้อดื่มกันได้ที่บิ๊กซีทั่วประเทศไทยและซุปเปอร์มาร์เก็ตใกล้บ้านท่านทั่วประเทศไทยแถมถ้าหากว่าเดินทางไปไหนทั่วประเทศมีร้านขายของฝากแวะไปซื้อได้เลยขายดิบขายดีจริงๆครับปิดท้ายด้วยภัตตาคารเล่งของสุขุมวิท 62 ภัตตาคารของครอบครัวเฮียซ้งเล่งของเองนะครับถ้าว่าใครอยากจะลิ้มลองอาหารแต้จิ๋วที่เปิดมากว่า 50 ปีขนานแท้ดั้งเดิมนะครับที่ครอบครัวเฮียซ้งเล่งหงบริการอยู่หรือบริหารอยู่แล้วก็ไปที่สุขุมวิท 62 ครับช่วงนี้เราจัดเทศกาลเป็ดปักกิ่งจาก 700 บาทเหลือเพียง 480 บาทเท่านั้นนะครับนอกเหนือเวลาดังกล่าวจาก 700 บาทเหลือเพียง 580 บาทเท่านั้นเองใครสนใจมีงานเลี้ยงงานสังสรรค์งานมั่นงานวันเกิดรวมไปถึงงานแต่งงานนะครับไปได้เลยครับ 023116155 เฮียซ้งเล่งหงและครอบครัวพร้อมบริการครับสำหรับวันนี้เวลาหมดเวลากลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ลาไปแล้วล่ะครับ
พวกเราทั่วไทย กับก๊วนชวนเที่ยว